บางพลัด ชื่อย่านในกรุงเทพมหานครมาจากภาษามลายูแหล่งต้นกะพ้อ บางพลัด เป็นหนึ่งในเขตของกรุงเทพมหานคร กินพื้นที่ฝั่งธนบุรีที่มาของชื่อมีหลายข้อสันนิษฐาน บ้างก็ว่าอาจเพี้ยนมาจาก ปาลัด ซึ่งเป็นภาษามลายูหมายถึงต้นกะพ้อชอบขึ้นในที่ลุ่มใบใช้ห่อขนมที่เรียกว่าข้าวต้มลูกโยน บ้างก็ว่ามีที่มาจากตำนานเรื่องหนึ่งที่เล่าว่า ในสมัยอยุธยาชาวบ้านส่วนหนึ่งได้อพยพหนีภัยสงครามล่องเรือมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ย่านคุ้งน้ำนี้ส่วนใหญ่เป็นที่สวน มีการขุดคลองและลำประดงมากมายเพื่อชักน้ำเข้าสวน ผู้ที่ล่องเรือเข้ามาในละแวกนี้ จึงมักพลัดหลงหาทางเข้าออกไม่ถูกอยู่บ่อยครั้ง ชาวบ้านจึงเรียกย่านนี้ว่า บางพลัด ซึ่งหมายถึงการพลัดหลง หรือบ้างก็ว่าบางพลัดอาจหมายถึงการพลัดถิ่นของข้าราชการและไพร่พลจากกรุงศรีอยุธยา ที่อพยพหนีภัยสงครามคราว